สวัสดีครับ วันนี้เลี้ยงจะพาพี่น้องมากินข้าวมันไก่ครับพี่น้องนี่ครับ ข้าวมันไก่ทำเองครับพี่น้อง ราดน้ำจิ้มแล้วนะครับพี่น้อง แล้วก็น้ำซุปร้อนๆครับพี่น้องซดน้ำซุปร้อนๆด้วยครับพี่น้อง ก็กินกับแตงกวาต้นหอมผักชีครับพี่น้องแล้วก็อันนี้
ดอกหอมแดง
หลอกหอมแรง หลอกหอมแรงเนาะ ครับพี่น้อง พอหลีน้องมนเขากินข้าวอิ่มแล้วครับพี่น้อง แรงก็เลยกินคนเดียวครับวันนี้ครับพี่น้อง ก่อนกินแรงผักกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแรงพากินด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ให้ด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับมาพี่น้องทานข้าวด้วยกันนะครับวันนี้ วันนี้แรงทานคนเดียวครับพี่น้องมา ทานด้วยกันครับ
ว่าอะไรคนไทย
มาหาพี่น้องกินข้าวจ้ำกันค่ะ
มันไก่
กินข้าวมันไก่นะคะเนาะ นี่ครับพี่น้องน้ำจิ้มก็ราดลงไปแล้วนะครับพี่น้อง คำแรกครับพี่น้อง
คำใหญ่ๆเลยนะคะพี่น้อง
อืม สุดยอดครับพี่น้อง
เอาช้อนอีกไหม น้ำซุปอ่ะ
อืม
น้ำซุป
ไม่หมด
เออมันจะตักยาก
เอาละ อืม ทำกินเองครับพี่น้อง นี่ครับ
อร่อยหรือเปล่า
อร่อยมากครับ ซดน้ำซุปร้อนๆลงตามไปครับพี่น้อง อืม น้ำขิงครับพี่น้อง
คนเลยข้างล่างมันจะมีต้นหอมผักชี
ช่วงนี้ ต้องกินแบบร้อนๆครับพี่น้อง กันโควิดครับพี่น้อง โควิดจะได้มาไม่มาใกล้นะ อืม อร่อยจริงๆครับพี่น้อง
ทำ
พี
เมื่อทำคราวที่แล้วทำให้เจ้านายอย่างเดียวเนาะ
ใช่ครับ
อันนี้ทำอีกรอบนะคะพี่น้องเนาะ
ใช่ครับ
เจ้านายเขาไม่ไม่ชอบแบบ กินกับน้ำซุปเนาะ กินข้าวมันไก่อย่างเดียวนะคะพี่น้อง
ฝีมือน้องมนครับพี่น้อง อร่อยมากครับ นี่พี่น้องมีหัวไชเท้าด้วย
ข้าวมันไก่ก็เหมือนข้าวผัดเนาะกินแบบว่ามันอิ่มเดียวนะคะพี่น้องแต่แป๊บเดียวก็หิวอีกเหมือนเรากินข้าวผัดอะข้าวผัดก็แป๊บเดียว
ใช่ครับ
กินไม่ได้เยอะเนาะอิ่มแล้วแต่ว่าสักพักก็หิวอีก เพราะมันเหมือนข้าวผัดไง
น้องมนต์เขาก็มานั่งแชร์ว่าแรงจะกินหมดหรือเปล่าครับพี่น้อง น้องนั่งให้กำลังใจครับพี่น้อง
กินให้หมดเลย เพราะว่าอยากกิน ทำไม่ยากเนาะข้าวมันไก่ ทำง่ายนะคะพี่น้อง
ต้มไก่เนาะ แล้วก็เอาน้ำต้มไก่มา หุงข้าวนะ
เราใช้ตั้งน้ำแล้วก็เอา เอาใส่ ทุบกระเทียมลงไปแล้วก็ใส่ขิงรากผักชี แล้วก็คะนอ แล้วก็เอาไก่ลงไปต้ม ถ้าไก่สุกก็เอาน้ำที่เรา ที่เราต้มไก่เนาะเอามาหุง แล้วก็มาผัดกระเทียมกับขิงอีกรอบนะคะใช้น้ำมันไก่ น้ำมันไก่ก็ใช้จากหนังไก่เนาะ ทอดหนังเอาออกมาจากหนังไก่ใช้น้ำมันไก่ ทอดกระเทียมกับขิงแล้วก็เอาล้างข้าวสาร ให้สะอาดแล้วก็สะเด็ดน้ำไว้ ทีนี้ก็เอา เอา ข้าวผัดกระเทียมขิงสุกหอมแล้วก็เอาข้าวที่เราล้างแล้วก็ใส่ลงไปในกระทะแล้วก็ผัดให้มันเข้ากันแล้วค่อยเอามาเทใส่ในหม้อหุงข้าวแล้วก็เอาน้ำกว้างเอาน้ำต้มไก่ ใส่ลงไปพอประมาณนะคะพี่น้อง น้ำจิ้มก็ไม่ยากเนาะน้ำส้มสายชูน้ำมะนาว พริกกระเทียมขิงรากผักชี เต้าเจี้ยวซีอิ๊วขาวนะคะพี่น้อง ง่าย พริกก็ถ้าชอบเผ็ดก็ใส่เยอะ ถ้าไม่เผ็ดก็ไม่ใส่เยอะ อันนี้มันใส่
ไม่ว่า อะไรครับพี่น้อง ถ้าคนทำเป็นก็ง่ายหมด เมื่อก่อนเจ้านายเก่าแรงเคยบอกว่า เพราะว่ากับข้าวเขาจะไม่ให้แรงทำอะไรเงี้ยเขาจะทำให้อะไรเงี้ยครับพี่น้องบางทีเขาก็ซื้อมาข้างนอก บางทีเขาก็ ทำให้กินที่บ้านอะไรเงี้ยเขาถามแรงว่าอร่อยไหมอะไรเงี้ยแรงบอกว่าอร่อย เขาก็บอกว่า คนที่ทำกับข้าวไม่เป็นอ่ะ เวลาคนอื่นทำอะไรกินเขาก็บอกว่าอร่อยไปหมดแหละ เพราะว่าถ้าถ้าเกิดว่าบอกว่าไม่อร่อยนี่จะอดจะไม่ได้กินเขาว่าอย่างเงี้ย เพราะว่าเขาไม่ให้ทำเอง เขากลัวแบบ เขาบอกว่า เขากลัวแก๊สอะไรอย่างเงี้ยครับพี่น้องเขากลัวแล้วเริ่มปิดแก๊สอะไรอย่างเงี้ยเวลาเราทำเองอะไรอย่างเงี้ยครับพี่น้อง เพราะว่า เจ้านายมีกันแค่สองคนเขาก็ทำกินแค่ครั้งเดียว ตอนเย็น ทำนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยครับพี่น้อง แต่ที่บ้านนี้คนเยอะเนาะ
วันหนึ่งก็ทำหลายๆอย่างเลยเนาะ กับข้าวใครอยากกินแบบไหนก็
ใช่ครับทำหลายๆครั้งอะไรอย่างเงี้ย มันแบบบ้านเราก็อยู่แบบแถวๆนี้ตลอดอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แถวๆห้องครัวตลอดอย่างเงี้ย แต่อยู่ที่นู่นไม่ได้อยู่ในห้องครัวตลอดครับน้อง เพราะว่าไม่ได้ทำกับข้าว อยู่บ้านคนเดียวเจ้านายก็ไป ข้างนอก ทุกวันทุกวันอะไรอย่างเงี้ย วันที่เขาทำงานเขาก็ไปทำงาน วันที่เขาไม่ได้ไปวันแบบวันเสาร์อาทิตย์เขาก็ไปตีกอล์ฟอะไรอย่างเงี้ยครับพี่น้อง อยู่บ้านคนเดียวเลยเนี่ย
ทีนี้ก็แก๊สทีนี้ก็ตอน ตอนกลางคืนก็ปิดเนาะ
ใช่ครับ
แต่กลางวันไม่ปิดนะคะพี่น้อง ปิดวาล์วไว้เนาะ
เพราะว่าต้องทำกับข้าวเนาะ
อืม ทั้งวันไม่กลางวันเราก็อยู่ แล้วก็ปิด เวลาเราไม่อยู่บ้านเราก็ปิดหมดเนาะ แล้วก็ปั่นไป
อืม อร่อยจริงๆครับพี่น้อง เหมือนน้องมนว่าครับพี่น้อง มันอิ่มเร็วครับ ตอนแรกแรงหิวข้าวยังบอกน้องมนว่า มันน้อยไปครับพี่น้อง <laughs> แต่ทีนี้กินไม่หมด แล้วก็เก็บไว้กินครับพี่น้อง เพราะว่าสักพักหนึ่งมันก็หิวอีก แต่ว่าเรื่องก็ทำเป็นนิดๆหน่อยๆครับพี่น้องกับข้าว แต่แต่เรื่องไม่ได้อยู่หน้าเตาตลอดแบบ น้องมน ทำกับข้าวตลอดอะไรอย่างเงี้ยครับพี่น้อง เรื่องก็เป็นผู้ช่วยแบบ ช่วยล้างผักล้างถ้วยล้างชามอะไรอย่างเงี้ยครับพี่น้อง <laughs> อร่อยจริงๆนะครับพี่น้อง ทำกินเองอร่อยเองเนาะ ชม สุดยอดจริงๆครับ น้องมูลเขายิ้มจนเขี้ยวเขาจะเอา <laughs> ไม่ใช่ ยิ้มแก้มเธอจะแตกแล้วครับพี่น้อง สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้เลี้ยงขอลาพี่น้องไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแลงพากินด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ